สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศรวมทั้งป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนและป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติ รวมทั้งเพื่อนสมาชิกเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เราได้เดินทางมาพบ ท่านธนกร โพธิดารานะครับก็คืออดีตอัยการ นะครับณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าสุขภาพท่านไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยต้อง รีไทร์ตัวเองออกมาเพราะว่า ถ้าทำงานต่อหรืออะไรเงี้ยเนื่องจากสุขภาพไม่ดีท่านเกรงว่าจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาด กับ เสรีภาพของประชาชนทั่วๆไปท่านก็เลยต้องออกมานะครับ เนื่องจากว่าท่านให้โอกาส เรามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับ เรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับเกี่ยวกับด่านที่ บางบัวทองที่ตั้งวันนั้นนะครับว่า ผมจะสอบถามท่านว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้ก็ผมได้มาร่วมกับ สวัสดีครับพี่โสพลแล้วก็สวัสดีครับท่านธนกรนะครับโพธิดารานะครับ
สวัสดีครับ
ที่ท่านให้แนวทางพวกเราวันนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรที่ว่า เมื่อมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับประชาชนกรณีที่ไปถ่ายทอดสด ในจุดตรวจท่านมีความคิดเห็นยังไงครับ
คือในความเห็นของผมจริงๆผมทำคลิปไปเยอะนะ มันเราประชาชนเนี่ยเราก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะกระทำได้
ครับ
แต่อย่าไปใช้สิทธิ์ที่เป็นการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นเขา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราทำในกรอบของกฎหมายมันก็มีปัญหาผมก็ไม่เห็นมีอะไรจะต้องเดือดร้อนเนื้อร้อนใจเลยฮะคุณตั้งด่านคือด่านนี่นะต้องขออนุมัติจากครม.หรือกอรมน.
ครับ
จุดตรวจต้องขออนุมัติจากผู้บังคับการเป็นอย่างต่ำ
ครับ
และ จุดสกัดต้องขออนุมัติจาก ผู้กำกับอาจจะวอไปก็ได้เพราะมันเป็นการเร่งด่วนอย่างเช่นมีการปล้นร้านทองหรือปล้นธนาคาร
ครับ
อย่างนี้นะครับผมให้เข้าใจ
ก็คือแจ้งทางวิทยุได้
แจ้งทางวิทยุได้ไม่เป็นปัญหาหรอกไอ้ตรงนั้นน่ะคราวนี้ว่าไอ้การที่เราไปดูจุดตรวจจุดอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ประชาชนเขามีสิทธิ์ที่จะดูได้อะครับไม่เห็นเป็นไรเลยคุณจะไปเดือดเนื้อร้อนใจถ้าคุณทำถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องเขตควบคุมมันไม่มีหรอกอุ้ยคุณจะมาตั้งเขตควบคุมได้ยังไงประชาชนก็สัญจรไปมาใช่ไหม
ครับ อืมครับผม
และอย่างนึงนะผมบอกไว้เลยนะการที่ตั้ง ประชาชนทั่วไปนะครับอย่าเสียค่าปรับนะครับตามริมถนน มันไม่มีกฎหมายให้อำนาจที่จะกระทำเยี่ยงนั้นได้
ครับ
และไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้มันจะไปเข้าหลวงหรือเปล่า
ครับ
ผมหวั่นใจเพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายในมาตรา 141 เขาแก้ไขใหม่เนี่ยคุณรู้ไหม
ครับ
ว่าเขาไม่ต้องการให้มีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับริมถนน
ครับ
เราต้องไปชำระค่าปรับตามวิธีการที่เขากำหนดไว้แต่ที่ง่ายที่สุดนะครับคือไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
ครับ
โรงพักไหนก็ได้
เรา โรงพักไหนก็ได้ทั่วราชอาณาจักร
ครับ
คุณยังมีโอกาสได้พบพนักงานสอบสวน
ครับ
และยังอาจจะขอความเมตตาจากเขา ใช่ไหมว่ายุคนี้ผมมันแหมมันโควิดเว้ยมันงานการก็ตกงานกันเองตุงนังเนาะ
ครับ ครับ
เงินบางทีค่าปรับมันก็เป็น 1,500 อะไรเงี้ยอาจจะขอเมตตาจากเขาให้เขาให้พนักงานสอบสวนเขาลดค่าปรับเรื่องไม่ดีเขาอาจจะว่ากล่าวตักเตือนคุณก็ได้
ครับ ครับ
นะคุณเสียเวลานิดเดียวไปที่โรงพักไหนก็ได้ ไปเจอพนักงานสอบสวนใจดีๆนะผมว่าเขามีเมตตานะ
ครับ
เพราะพนักงานสอบสวนทุกคนแหละนะที่เขาก็มีจิตใจที่จะเมตตาอยู่แล้วแหละเรื่องพวกนี้
ครับ
เขามีอำนาจครับที่จะทำได้ตามมาตรา 141 ที่แก้ไขใหม่นี้นะครับ
ครับ
แต่การตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับริมถนนเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับไม่มีกฎหมายให้อำนาจพวกคุณกระทำได้ คุณจะเอาว่าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั้น ไม่ได้ครับ
ครับ
เจตนารมณ์ของบทบัญญัติแห่งมาตรานี้เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อประสงค์ที่จะไม่ให้คุณเนี่ยให้ตำรวจเนี่ย มีการเรียกรับสินบนหรือเรียกผลประโยชน์และก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ครับ
เขาจึงมีมาตรการในการที่จะเสียค่าปรับว่าต้องไปชำระที่ไหน
ครับ
ประชาชนนะครับถ้าพบเห็นว่าตรงไหนมีจุดตรวจแล้วก็มี ตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับริมถนน
โต๊ะ
คุณสามารถนะครับไปกล่าวโทษ ดำเนินคดีได้เลยครับที่โรงพัก ในเขตน่ะหรือ ในท้องที่อื่นก็เอาในเขตดีกว่า
ครับ
ดำเนินคดีไปเลยครับ มันจะได้หมดไปทีเลยไอ้ เพราะว่าเงินพวกนี้ผมไม่มั่นใจจริงๆว่ามันไปอยู่ที่ไหน
ครับ
มันจะเข้าหลวงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
อันนี้เดี๋ยวผมสอบถามท่านอดีตอัยการสักนิดหนึ่งนะครับว่า กรณีที่เราจะกล่าวหาเจ้าหน้าที่เนี่ยเราต้อง ส่วนหนึ่งมันต้องเก็บพยานหลักฐานอย่างน้อยต้องมีภาพถ่ายที่เราสามารถที่จะไปยืนยันกับศาลได้ว่ามีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ
โอ้ ผมบอกให้เลยนะครับว่าการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับคุณก็ดูสิครับคุณก็ถ่ายดูสิ ห่างๆหน่อยก็ได้มันมีการชำระค่าปรับกันไหมล่ะ แล้วมีการชำระค่าปรับก็คือ ผิดแล้วครับนะความผิดเป็นสำเร็จแล้ว
ไม่ถ้าเกิดว่าไอ้ประเด็นที่ประชาชนพี่น้องเราสงสัย
เพราะว่าภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอเป็นพยานหลักฐานชั้นดีซึ่งศาลฎีกาวินิจฉัยแล้วว่า
ครับ
รับฟังได้ดีกว่าพยานบุคคล คุณเข้าใจไหม
ก็คือ
เพราะฉะนั้นอย่ามาโต้เถียงกันว่าไอ้คุณมาตั้งโต๊ะปรับแล้วคุณบอกไม่ได้ตั้งเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับภาพมันปรากฏอยู่แล้ว
ไม่ถ้าไปถ่ายนี่ตอนนี้ประชาชนหรือพี่น้องนักรบด่านเถื่อนนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปถ่ายปุ๊บเดี๋ยวอาจจะถูกจับเหมือนธีระไซน้อยอย่างเงี้ย
ก่อกวน
เหมือนการไปรบกวนการทำอะไร
ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
คือการขัดขวางการทำงานของเจ้าพนักงานหมายถึงการเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเขา
ครับ
นะหรือไปการก่อกวนให้ความก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญตามมาตรา397เนี่ยคุณต้องมีกระทำโดยเจตนาที่จะเข้าไปวุ่นวายในโต๊ะทำการของเขาอะไรเงี้ยต่างๆเหล่านี้
ไปถ่ายภาพนี่เป็นอุปสรรค ครับ
คือคุณอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำผมเคยแนะนำไปเยอะแล้วในคลิปต่างๆที่ผมทำไป
ครับ
ท่านก็ดูแล้วกันว่า ผมเคยทำตัวอย่างว่า กลุ่มที่ไปดูด่านเนี่ยบางคนเขาปฏิบัติได้ดีมากนะครับ
ครับ
ท่านก็ดูนั่นแหละเป็นสิ่งเป็นตัวอย่างที่ดี เราอย่าไปวุ่นวายกับเขาบนโต๊ะทำงานหรือใกล้เคียงเขาไม่อยากคุยกับเราเราก็ไม่ต้องคุย
ครับ
อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาครับมันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรา
ครับ
เราสามารถที่จะถ่ายคลิปได้ เพราะว่าผบ.ตร.ของคุณเนี่ยจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ย เขาก็บอกแล้วให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาสอดส่องให้เขาว่าเจ้าพนักงานเนี่ยกระทำอยู่ในกรอบภายในกฎหมายที่หรือไม่เพื่อเขาจะได้รู้
ครับ อืม
เข้าใจไหมครับ
ครับ แล้วทีนี้ผมถามท่านธนกรนิดนึงว่าไอ้กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่เอาใจใส่เรื่อง คำสั่งเนี่ยมันจะยังไงท่าน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะครับผมไม่ได้ว่าอะไรก็สุดแต่แค่แต่เขาเพราะว่าผมไม่ได้จบปริญญาโทนะ
ครับ อืม
แค่นั้นแหละ
<laughs> โอเค คือเอาง่ายว่าท่านมีอะไรจะแนะนำ พี่น้องหรือ คนไทยทั้งประเทศหรือแม้กระทั่งทีมนักรบด่านเถื่อนยังไงบ้างครับในวิธีการเข้าด่านที่อาจจะไม่คือทำยังไงจะไม่กระทบกระทั่งกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน
ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเราพยายามอยู่ห่างๆเขาแล้วก็อย่าไปวุ่นวายกับเขาถ้าเขาพูดจาไม่ไพเขาพูดจาดุดันเลยมาแล้วก็ไปห่างๆแต่เมื่อแค่นั้นเองอย่าไปพูดขอให้เราพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อย่าไปทำกิริยามารยาทที่ไม่ดีเพราะมันจะออกไปสู่สายตาของประชาชนเวลาเราทำคลิปออกเผยแพร่เนี่ย
ครับ
เขาจะมองว่าเราเนี่ยไปพานหาเรื่องเข้าใจไหม
ครับ
พวกคุณก็ต้องดูตรงจุดนี้ด้วย
อืม
ประชาชนเขาเป็นคนดูนะครับเขาจะมองว่าเราเนี่ยมึงไปเสือกเรื่องอะไรของเขาวะมึงไปวุ่นวายอะไรกับเขาวะใช่ไหม
ครับ
คุณก็ต้อง ไปยืนอยู่ห่างๆถ่ายห่างๆแล้วถ้าเกิดเขามาพูดจาไม่ดีแล้วก็บอกมึงไปยังตรงนี้เป็นเขตควบคุมเขตอะไรของบ้าบอคอแตกแล้วมันก็ว่าไปเราก็ไปห่างๆซะก็แล้วเรื่องจะไปวุ่นวายอะไรกับเขาอะจะไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเขาบางครั้งบางคราวเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะว่าบางทีพวกเราก็อาจจะดุดันหรือใช้วาจาที่ไม่ค่อยจะสุภาพอันนี้อาจจะผมพูดจริงๆว่าในกลุ่มที่ไปดูหลวงดูด่านเขาเกลียดผมเยอะนะ
ครับ
ผมก็เข้าใจไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ผมก็แนะนำในสิ่งที่ดีๆว่าเราควรจะทำอย่างไร เห็นคุณเกรียงไกรบ้างว่าจะมีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องการไปดูดงดูจุดตรวจอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ผมความรู้น้อยผมไม่ได้จบปริญญาโทผมแค่พื้นๆจบปริญญาตรีแค่พื้นๆ
อ่า
ผมจะไปพูดอะไรมากก็คงไม่ได้หรอก เพราะผมไม่ได้เก่งกาจอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ่า อ่ะ อาจารย์พูดถึงจบปริญญาโทนี่ เหมือนจะ
เอ้ยไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับมันคนมันเยอะนะจบปริญญาโทคนเราเอ้ย
เทียบเคียงไปถึงใคร <laughs> ไม่ได้ว่าใครไม่
คุณด็อกเตอร์ก็ด็อก
สมัยนี้ปริญญา
ได้ว่าใคร
เตอร์
โททั้งนั้นแล้วเดี๋ยวนี้
ด็อกเตอร์ก็เยอะ
เออ เออแล้ว
ไม่เฉพาะเจาะจงใคร
แล้วที่ผ่านมาอาจารย์ มีมุมมองยังไงบ้างครับที่มีคลิปได้หลายคลิปที่มันออกมาสู่สายตาพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าทุกวันนี้ใครมีโทรศัพท์ใหม่ๆนี่มันสามารถที่จะบันทึกภาพบันทึกคลิปต่างๆที่มันหลุดออกมาบางทีบางครั้งเหมือนเจ้าหน้าที่รังแกประชาชนเนี่ยท่านมีอะไรที่จะแนะนำเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างครับ
ก็ดูครับว่าอันไหนที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลอื่นเขานะประชาชนต่างๆเราจะไปถ่ายเขาไม่ได้นะครับ เราไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายเขานะ
ครับ
แต่เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ อะไรไอ้สภ.ประตูน้ำพระอินทร์สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นั่นไงใช่ไหม
ครับครับครับ
นั่นแหละที่กระทืบแล้วก็โอ้โหทั้งเตะทั้งอะไรเขาใส่กุญแจมือแล้วในการมันก็สิ้นสุดที่เขาสิ้นสภาพที่เขาจะดำเนินที่เขาจะต่อสู้ขัดขวางอะไรคุณแล้วถึงแม้เขาจะเมาเขาจะอะไรกันแล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เตะไปกระทืบ นะหรือเอาตีนไปถีบเขา
เอาสิ เหยียบ
ยิ่งขนาดเอาเท้าเลยนะสองข้างจะไปเหยียบบนหัวเขาเนี่ยโอ้โห ภาพถ่ายมันก็ชัดอยู่แล้ว
อืม
คุณรู้ไหมการกระทำของคุณเนี่ย เป็นการพยายามฆ่าโดยเจตนาย่อมเล็งเห็นผลนะครับ
ครับ
เพราะคุณย่อมสามารถเล็งเห็นได้ว่าการที่คุณเอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนหัวเขาเนี่ย เขาอาจถึงแก่ความตายได้
ครับ
คุณก็รู้อยู่แก่ใจแล้วทำไมคุณยังทำอย่างนั้นภาพที่ปรากฏออกไปในประชาชนเขาคิดยังไงเฮ้ย นะใช่ไหม
ครับ
เรื่องเหล่านี้นะมันและยิ่งที่อะไรวะที่อีกอันหนึ่งคือ ถีบไปแล้วยิงปืนไปใส่อ่ะโอ้โห มันเกินไปแล้ว
อืม ครับ
แล้วยิงไปกี่นัดเนี่ยตายเลย
อืม เอ๊ะแล้วทีนี้ผมจะถามท่านอดีตอัยการสักนิดหนึ่งว่า เมื่อมันมีเคยมีร้องไปที่ปปทหรือปปชเนี่ยไอการปฏิบัตินี่มันกลายเป็นว่า
อันนั้น
ปฏิบัติโดยมิชอบเนี่ยทางปปทและปปชเนี่ยไม่สอบแต่เรื่องทุจริตอันนี้ท่านเห็นเป็นยังไงครับ คือในกฎหมายของปปชหรือปปทเนี่ยมันมีบอกว่า
ผมบอกแล้วไงบ้านเมืองทุกวันนี้มันไม่คือมีแปรแล้วนะ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่อง ผมพูดจริงๆนะ เรื่องบอสที่ของกระทิงแดงเนี่ย ในความเห็นของผมนะครับ
ครับ
คดีนี้มันบิดเบี้ยวมาแต่เริ่มต้นแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วผมก็ยังไม่อยากจะพูดถึงอีกนะ
ครับ
ประเทศไทยเราทุกวันนี้คุณต้องพึ่งตัวคุณเอง
อ่า
ไม่มีใครสามารถที่คุณจะพึ่งได้หรอก กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขปรับปรุงใหม่แต่ผมก็ได้แต่พูดนะมันก็ผมก็เคยทำงานด้านนี้มาก็รู้ว่าอะไรมันควรไม่ควรอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับครับครับ
ผมคงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกนะก็ว่ากันไป
แล้วประชาชนถ้าสมมุติว่าท่านอดีตอัยการท่านจะแนะนำได้ว่าประชาชนถ้าสมมุติว่าจะป้องกันตัวเองเนี่ยที่มันสมควรแก่เหตุเนี่ยมันจะทำยังไงได้ในเมื่อว่าหลายๆอย่างหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่จะทำอะไรก็ได้คือเอาว่าถ้าสะบัดมือหน่อยนึงก็บอกว่าต่อสู้ขัดขวางต่อสู้ขัดขืนการจับกุมอะไรต่อมีอะไรทุกอย่างเหมือนกับชาวบ้านหรือคนไทยทั้งประเทศนี้จะคานเข่าเข้าหาตำรวจท่านมีมุมมองยังไงบ้างครับ
คือผมบอกแล้วว่าการที่เข้าไปดูจุดตรวจเข้าไปดูจุดตรวจและจุดสกัดเนี่ย ถ้า เราจะไปคุยกับพวกคนอื่นไปคุยกับผู้ควบคุมจุดตรวจผู้ควบคุมจุดตรวจต้องประจำณจุดตรวจนั้นตามคำสั่งที่0025ใช่ไหม 0069.23
.377
ทับ 3779ปีวันที่13มีนาคม40เนี่ย
3779
ครับ
คุณต้องปฏิบัติตามนั้นคำสั่งของคุณถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามนั้นว่าคุณมีธุระปะคุณมีธุระต้องไปทำที่อื่นด้วยผมจะอยู่ประจำที่ตลอดไม่ได้นะ คุณก็ลาออกไปดิ
ครับ
คำสั่งของผู้บังคับบัญชาคุณต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามคุณก็อยู่ในสังคมตำรวจเขาไม่ได้
ครับ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เมื่อผู้บังคับบัญชาเขาออกคำสั่งอะไรมาคุณต้องทำตามนั้น
ครับ
คุณจะมาอ้างอุ้ยเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ
เอาเขามีก็เคยมี
พูดไปส่งเดช
ระดับรองผู้กำกับปริญญาโท
เอ้ย
นะ ก็บอกว่ามีชื่อแต่ไม่
ไม่เอา ไม่ผมไม่เอาผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่รู้ครับเรื่องนี้ผมไม่รู้ยังไงนะ
นี่ <laughs> ครับ ก็มีหลายที่ที่เข้าไปเราต้องการที่จะคุยกับคนที่มีวุฒิภาวะคือหัวหน้าหรือผู้ควบคุมจุดตรวจ
ก็แล้วแต่เขาไม่พูดด้วยก็อย่าไปพูดสิครับก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ปรากฏว่า ไม่ใช่ปรากฏว่าไม่มีแต่ชื่อไม่มีตัวตนอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นมัน
คุณก็ไลฟ์สดแล้วก็คุณก็ส่ง
รายงาน ส่งส
ทำพิมพ์หนังสือแล้วก็ส่งไฟล์วิดีโอไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ผู้บัญชาการเขาอะ
ร้องเรียนไป
ให้ผู้บัญชาการเขาอะเขาคุณจักรทิพย์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้เราเป็นหูเป็นตาให้เขาหน่อยให้
กล่าวโทษ
ครับ
ส่งมาให้เขาก็ส่งไปสิ
ครับ
เราก็ทำไปนะครับประชาชนมีสิทธิ์
อ่า
นะทำไปตามนั้นนะครับ
อ่าอ่า ครับ
ส่วนคนอื่นเจ้าพนักงานหัวหน้าผู้คุมด่านคนไหนเป็นยังไงผมไม่รู้
อืม
นะ
แล้วท้ายที่สุดนี้ท่านอยากจะแนะนำทั้งตำรวจและประชาชนจะอยู่อย่างไรกัน
โอ้ผมไม่กล้าไปแนะนำเจ้าพนักงานหรอกครับผมเองก็ เป็นแค่อดีตนะผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมไม่ได้ใช่พนักงานอัยการเพราะถ้าผมเป็นพนักงานอัยการผมคงอายชิบหายตอนนี้แล้วมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่อยาก
ครับ
ตอนหลังถ้าจะมา คุยกับผมลักษณะนี้อย่าได้อ้างว่าผมเป็นอดีตอัยการไม่ต้องพูดถึงอ้างว่าผมเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่จะให้ความเห็นดีกว่า
ครับ อ๋อ
นะผมไม่ภูมิใจเลยเพราะตอนนี้รู้สึกว่ามัน
อ่า
น่าหดหู่ใจอ่ะพวกคุณก็รู้ผมไม่ต้องการแบบนั้น
ครับครับ
นะครับผมขอเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งแล้วกันเท่าที่เรียนกฎหมายจบเรียนตีขึ้นพื้นมาเนี่ยพอแล้ว นะครับ
ครับ ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
ไม่ต้องการมากกว่านี้ผมเองสุขภาพไม่ดีตาผมก็บอดข้างหนึ่ง
ครับ
สุขภาพผมเป็นป่วยเป็นสิบโรคให้ผมไปทำอะไร
ครับ
นะผมก็ให้ความรู้กับประชาชนเท่าที่ผม ทำเป็นวิทยาทานทำคลิปต่างๆให้ไปพวกท่านก็ ต้องดูเอานะครับต้องดูเอาเอง
อ๋อ ครับ
ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ
ครับ
แต่รู้สึกว่าท่านจะละเลยแล้วก็บางทีก็ โทรศัพท์ผมมันเครื่องมันเก่าแล้วมันมีแค่2 กิก มันเต็มผมก็ต้องลบ
อืม อืม
แล้วลบไปแล้วท่านก็มาขอจากผมอีก ก็พวกท่านไม่อัดไว้เองนี่ผมบอกแล้วท่านอัดไว้ ผมไม่มีให้หรอกครับเพราะผมลบผมก็ลบทั้งหมด
อ่า คนไหนที่โทรศัพท์ใครมีกิ๊กเยอะๆก็สามารถที่จะบันทึกไว้ได้ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับที่อัดไปเถอะมันก็เป็นความรู้ครับผมว่าน้อยคนนะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกฎหมายจราจร มากมายมันก็ผมหรือการ ผมจะทำไป100 คลิปอะ
ครับผม
แล้ว ก็หวังอย่างนั้นนะถ้าผมทำไหวเพราะสุขภาพผมไม่ดี
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้
สุดท้ายนี้จะถามท่านธนากรนะครับว่า ถ้าหลังวันที่ 20 ธันวาคม 2562 มาเนี่ยนะครับเป็นการที่เอาว่ากฎหมายที่แก้ไขเพิ่มเติมมันประกาศใช้ก็คือวันที่ 19 ธันวาคม 2562 คราวนี้ว่าเงินค่าปรับตรงนั้นน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้ผมไม่ทราบว่าเงินที่
ละ
คือใบสั่งเก่าเลยนะครับมันขัดหรือแย้งกับพรบจราจรฉบับใหม่
ครับ
นะครับมันแย้งกันเต็มที่เลยทั้งมาตรา140และมาตรา141นะเดี๋ยวก็ผมก็ทำคลิปไปทำไปซักได้ไปถึง10 วันทั้งทางผู้บัญชาการพอผบ.ตร.เขาก็ออก ทำใบสั่งขึ้นมาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ประกาศใช้วันที่1 พฤศจิกายนนี้ก็ดีแล้วครับ ผม
อืม
ก็นับถือท่านนะ
ครับ
ท่านผบ.ตร.สึกท่านเป็นคนน่าเคารพคนหนึ่งแหละ ผมก็แนะนำท่านไปแล้วนะครับในจุดนี้
ครับ เงินที่ปรับที่ คือค่าปรับที่หลังวันที่ 19 ธันวาคม 2562 นี่เป็นการปรับที่ไม่ถูกต้องควรจะเรียกคืนด้วยวิธีไหนครับ
อันนี้ผมคงตอบไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงถึงเจ้าพนักงานของรัฐเขาตรงนี้ผม ไม่อยากออกความเห็นผมไม่ออกความเห็นดีกว่า
อ่า โอเค
ถ้าท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันผิดกฎหมายแล้วท่านยังเอามาใช้
ครับผม
มันแย้งไหมมันทั้งขัดแล้วก็ทั้งแย้งด้วย
ครับ
กับบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เขาออกมาใหม่
โอเค
ก็ผมก็อธิบายไปแล้วในคลิปนะครับ
อืมครับผม
ก็คงไม่มีอะไรก็คง ก็คงจะแนะนำแต่เพียงเท่านี้ผมไม่อยากไปก้าวล่วงอะไรมากนะครับ
ครับ
เพราะยุคนี้ท่านก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวก็ถูก กูแก่ๆแล้วเดี๋ยวก็ถูกอุ้มอีกหายไม่รู้จะอุ้มไปไหน
<laughs> เออ เอามันถ้าเกิดมันจะอุ้มมันอยู่ที่ไหนมันก็อุ้มได้อะท่าน
โอ้ยผมไม่กลัวหรอกผมจะตายอยู่แล้ว
นะ
ไม่ต้องอุ้มผมมาหรอกนะเดี๋ยวผมก็ตาย
อืม
ไม่เกินปีหรอก
อ่า ไม่ต้องอุ้มเดี๋ยวสักพักก็ได้หามแล้ว
เพราะว่าผมก็คิดว่าตราบใดที่ยังพอมีลมหายใจผมก็จะทำคลิปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนนะครับแต่ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับหน่วยงานไหนหรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลใดนะ
ครับครับ
ผมจะทำคลิปไปสั้นๆให้คุณได้ดูเนี่ย
ครับ
ศึกษา นะครับ
เท่าที่ผ่านมาที่พวกผมในเพจนักรบด่านเถื่อนที่ได้เจอท่านในคลิปบ้างเจอตัวจริงบ้างที่ คือพูดง่ายๆว่า พวกผมเองเนี่ยมองเห็นท่านเป็นคลังสมองอย่างหนึ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันกับประชาชนเพราะฉะนั้น ท่านอยากจะฝากอะไรถึงหัวหน้าเพจด้วยแล้วก็เพื่อนสมาชิกเพจนักรบด่านเถื่อนด้วยเพราะว่าพวกผมเองเนี่ยก็ได้ความรู้จากท่านมากมายท่านอยากจะฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของเพจ
อุ้ย ของคุณเกรียงไกรเนี่ยนะผมรู้จักกับบักแกมา4 ปีแล้วมั้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้แกเก่งนะ
ครับ
ผมบางทีผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไม่ถึงแกนะเดี๋ยวนี้โอ้โหแกไปผมก็ขำนะนั่งดูคลิปของแกว่าแกไปด่านที่ไหนวะที่ แล้วก็ไปถึงเนี่ยมันมีกลุ่มบุคคลที่กำลังจะตรวจเจ้า 7-8 คนผมดูวันเนี้ย แตกกระจายหมดเลย
ครับ
บัวลายบัวลายมั้ง
จุดตรวจตอนนั้นเลิกไปเลย
บัวลายหนีกัน
ผมก็ขำเลยแกก็พูดตลกดีนะ
หนีกันทั้ง
ครับ
แต่ก็ได้ความรู้นะครับแกเป็นคนให้ความรู้อะไรต่างๆมากมายแล้วก็ควรฟังอ่ะนะ
คัน
อืมครับ
ในสิ่งเขาพูดตลกดีอ่ะอย่างผมต้องพูดขวานผ่าซากพูดเข้าหูคนแต่ผมไม่มีอะไรนะครับผมปกติเป็นคนใจดี
ครับ
แต่ผมเป็นคนพูดจาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีออกคลิปไปก็ขอโทษนะครับที่ผมพูดจาบางทีก็มันก็ไปตามปากอ่ะ
อืม
แต่ก็ฟังง่ายๆดีมันก็ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายเนาะ
ครับ
ก็เป็นว่าฟังง่ายๆ
ผมก็ว่าดีนะที่ท่านเป็นของท่านเป็นส่วนตัวของท่านคือหมายถึงว่ามันชัดเจนถ้าภาษาใต้บอกว่าไอ้คนชัดเจนอะพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาอีสานก็บอกว่ามันฟังง่ายคือเข้าใจง่ายโดยที่ว่าไม่ต้องแปลความอาจจะมีภาษาพ่อขุนรามบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเองก็ถือว่าไอ้นั่นที่ท่านให้
ได้ความรู้อะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้ไปดูหมิ่นใครนะครับหรือไปบินประมาทใคร
ครับ
นะครับ
อืม
ผมทำเนื้อด้วยจิตที่ว่าผมอยากจะให้ความรู้กับประชาชนเท่านั้นแหละครับ
อืม ครับผม
คนยากไร้คนยากจนผมสงสาร
ครับผม
นี่แหละคือจุดประสงค์ของผม
ครับผมแล้วหลังจากนี้ท่านจะสร้างคลิปอะไรขึ้นมาอีก
ก็
มากมาย
คงจะเป็นคลิปทางด้านกฎหมายจราจรนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะอื่นๆผมพูดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็
อืม
คุณเกรียงไกรแกก็ให้ความรู้ไปเยอะแยะนะหรือคนอื่นๆคุณ อย่างน้องธนาโนนหรือคุณไพศาลอะไรเงี้ย
ใช่
สมชายไพศาลสำริดแกก็เขียนแกก็เอาคลิปมาลงนะผมก็ดูนะ
ครับ
ดีดีครับดีดีช่วยกันไปเถอะนะ
ช่วยให้ความรู้
ประชาชนเขาจะได้มีความรู้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แค่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งเบอร์กวนเบอร์ขู่เบอร์อะไรทั้งมันสมมติ ผมจะเจออย่างนี้ประจำอาจารย์
เหรอ
ก็คือถ้า
ทำไมไม่ล็อกเขาล็อกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันไอ้นี่ได้
ตอนถ่ายทอด